ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวปลัดจะพามาดูนะครับ ชาวบ้านเขาหาปลาซิวแก้วนะครับ บริเวณแก่งตาดริมแม่น้ำชีอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ซึ่งนะครับเป็นการสร้างรายได้อีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะได้เยอะอะไรยังไงเท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปชมกันครับ น้ำลึกปะ
บ่จ้ะนี่น้ำตื้นข้างหน้ามันเป็นโขดหินแต่มันไหลแห้ง
ไปยังเนี่ย
ปลาแก้ว
ปลาแก้ว
ปลาแก้ว บ่มาบ่ถือ
อ๋อมันมาเป็นหมู่ใช่ไหม
แม่นจ้ะโดนๆจั่งได้เทื่อ
มาเป็นฝูง
คันมาก็ บาทใหญ่ๆก็โลกว่าพู้นแหล้วเพิ่นได้บางหั้นเพิ่นได้โลกว่าพู้นล่ะบางหั้น
เพื่อเดียว
จ้า หั้นเพิ่นสิได้หยัง
อ๋อ
เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะ หมกก็ได้ ทำปลาจ่อมก็ได้
ปกติเขาหายามหายามใดครับ
ก็ยามนี้ล่ะจ้ะ ยามน้ำมันน้อย
ช่วงน้ำหน่อย แต่เช้าฮอดแลงบ่หรือว่า
แม่นค่ะ
แต่เช้าฮอดแลงกึก
<laughs> เช้าฮอดแลง เช้าฮอดค่ำมาพู้นล่ะ
ได้ได้หลายบ่มื้อหนึ่งประมาณ
ก็มื้อได้มื้อบ่
คันไปขายนี่โลจักบาท
เพิ่นขายโลเท่าใดบุ ตัวขายเจ็ดสิบบาท
อ๋อแต่เฮานี่ขายเจ็ดสิบบาท
แม่นจ้ะ
ตลาดก็สิร้อยกว่าพุ่นละ
ตลาดก็เพิ่นขายร้อยมั้ง
ตลาดก็โลละเป็นร้อย
ตลาด
มื้อหนึ่งนี่โลหนึ่งนี่ได้บ่
โอ้ยได้มื้อละสองสามโลอยู่
หรือเกิน อ๋อมื้อละประมาณสามโล
จ้ะ มื้อได้เพิ่นก็ได้
มื้อละสองสามร้อยนั่นนะ
จ้า
สร้างรายได้ เฮาเฮามาตั้งแต่จักโมงครับ
มา สามโมง
สามโมงเช้า
สามโมงเช้า
กลับกลับจักโมงวะเนี่ย
กับสามสี่โมง
สามสี่โมงแลง
สี่โมงแลง
หมู่น้อย
อ๋อ มาเป็นหมู่
หมู่เล็กๆ
ครับ
<laughs> บ่ทายหมู่ใหญ่ว่างหั้นละสองหมู่ได้สองหมู่ ได้ครึ่งนี่ล่ะ
อืมหมู่เดียวอ่ะ
หมู่ แม่น
เครื่องตะกร้าป๊าด
อ่า
แล้วก็ถืออีก
เออยังบ่หลายปานใด
อ๋อ
อืม เห็นบ่
เห็นมั้ย เห็นเนี่ย
จ้ะ
เห็นไหม
มันบ่ค่อยถูกปานใด อันเพิ่นถูกโอ้ยเทื่อละโลกว่าพู้นน่ะ
ถือเทื่อนึงอ่ะคันถือคักๆอ่ะ
แม่นจ้ะ แม่น ถูกคักคักก็โลกว่าพู้นล่ะเพิ่นได้ มันทันได้ถูก
ขนาดบ่ถือนะเนี่ย
จ้าบ่ถือกนี่ อันเพิ่นถือก็คักเพิ่นได้เป็นโล เทละโลเทละปุ่มห้องกันแตกแซวแซวยามมัน มาแล้วพะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว ครับ มา เป็นหมู่เลย
นี่ล่ะยามเพิ่นมา
ครับ เอา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งซะนะ เอาเทเทเทให้เบิ่งกัน ยกไว้ซะก่อน อ่า ไปหมด ลองแล้ววะ โอ้ โอ้แจ๋วแจ๋ว ถึงแต่บาทใหญ่ๆตัวเนี่ย
จ้ะ
อ่า โอเค
ค่ะ
โอ้แต่ละบาท
จ้ะ กันมากันจั่งซี้ล่ะ
ครับ
คันบ่มาก็สาวไวไวอยู่
มันถือ ครับ <laughs> โอ้มาเป็นหมู่เลยตอนนี้ โอ้เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ถึกดีครับช่วงนี้ ถึกดีถึกดีอ๋อ อ่า อ่า เจ้าเจ้า อ่า โอ้ถึกหลายครับพี่น้องนะ
หลายวะ
อ๋อหลายเจ้าเจ้า
เห็นดองแดงดองแดง
เมื่อยละกล้องก็ได้
เนี่ยแล้วกล้องเศร้าแล้ว
<laughs> กล้องเศร้าแล้ว โอ้ ขึ้นก่อนวันนี้ <laughs> แดดร้อน
กล้องใหญ่แล้วสิบอกให้
กล้องเมื่อยละ
เอาที่ไปแม่ผุนโอ้ยรัดหนากันนะ
โอ้ถึกดีพี่น้องช่วงนี้ ถึกทุกหลังเลย
ไหนล่ะป่านี่เหรอ
เห็นบ่ค่ะ
อืมเห็นครับ อ่า
อย่าออกกล้องอย่าออกกล้อง ไปอย่าออกกล้อง
เด้อตัวได้อยากออกกล้อง น้องคือบ่หมานน้ำเพิ่นเถอะ
โอ้หลายครับพี่น้อง
ลำบุคือยุบหยังเฮ้ย จะมันลำคักเนาะ
อ่าพี่น้องถึงอีกแล้ว อ่าวันนี้ มานะมานะมานะ เดี๋ยวนะ
โซ่โดดบ่ได้แต่มันหลอด
ครับ
เออ
เนี่ยจ้ะยามเพิ่นมาเพิ่นก็สิมาเป็นจั่งซี้ล่ะ